หนึ่งนาทีกับกปถ
อุบัติเหตุจากการปรับช่องทางหรือว่าเลนนั้น มักเกิดจากการที่ผู้ขับขี่ไม่เห็นรถคันที่อยู่ด้านหลังหรือว่าด้านข้าง ซึ่งสาเหตุของการมองไม่เห็นส่วนใหญ่เกิดจากปัญหามุมอับ ดังนั้นการปรับกระจกมองข้างที่ถูกต้องจะช่วยลดปัญหามุมอับได้ แต่ต้องปรับกระจกทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ด้วยการกางออกไปให้ตั้งฉากกับตัวรถการปรับเช่นนี้จะได้มุมมองที่กว้างขึ้น ขนานไปกับตัวรถ ซึ่งจะทำให้เห็นรถที่อยู่ทางด้านข้าง และรถที่อยู่ทางด้านหลังได้มากขึ้น นอกจากนี้การเลือกใช้กระจกมองหลังก็มีความสำคัญในด้านความปลอดภัย ที่จะช่วยให้เปลี่ยนช่องทางเดินรถได้อย่างมั่นใจ ทำให้ผู้ขับขี่เห็นมุมที่กว้างขึ้น ทั้งภายในห้องโดยสารและภายนอก ทั้งนี้กระจกมองข้าง หรือว่ากระจกมองหลังนั้น ก็ล้วนเป็นอุปกรณ์ที่จะสร้างความปลอดภัยทั้งสิ้น แต่ผู้ขับขี่ก็ต้องใช้อย่างถนัด และต้องฝึกให้เกิดความเคยชิน เพื่อความปลอดภัยค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม